กองทัพภาคที่สองจัดอบรมสัมมนาศูนย์ฝึกและหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องอบรมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลตรีวรเชษฐ์ ชวนะนรเศรษฐ์ เสนาธิการกองทัพภาคที่สอง เปิดการอบรมสัมมนา ศูนย์ฝึกและหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง ซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในด้านต่างๆ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้แผนการฝึกศึกษาทางทหารและการเลื่อนการเปิดภาคเรียนของสถาบันการศึกษาทำให้ห้วงเวลาแผนงานต่างจากแผนประจำปีทำให้การประสานการปฏิบัติมีข้อจำกัดกองทัพภาคที่สองจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในด้านนี้จึงจัดให้มีการอบรมสัมมนาศูนย์ฝึกและหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สองทั้งสี่ศูนย์ฝึกและหกหน่วยฝึกในการที่จะสานต่อดำเนินกิจกรรมได้อย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์หัวข้อการสัมมนาเช่นการพัฒนาการฝึกยุคใหม่การใช้เครื่องมือในการสร้างการรับรู้และรวมถึงโครงการรอดอไซเบอร์ในการสร้างการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์รู้เท่าทันโลกออนไลน์ซึ่งจะมีการอบรมสัมมนาในห้วงระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เสริมศักดิ์บุตรมีถ่ายภาพวลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองรายงาน